สำหรับน้องๆ คนไหนที่เริ่มต้นสร้างธุรกิจแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่มิ้มจะมาพูดถึงการลงมือทำกันบ้างเนาะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะคะ แอปตัว ไลน์ โอ เอ นะ เอามาไว้ใช้งาน เอาไว้คุยแชทกับลูกค้าค่ะ แล้วถามว่าหนูคุยใน ไลน์ ปกติไม่ได้หรอ คุยได้ค่ะ แต่ฟังก์ชันของ ไลน์ ปกติของเราสำหรับคนที่ต้องการสร้างธุรกิจนะ มันไม่ได้รองรับค่ะแต่ถ้าเราดาวน์โหลดแอป ไลน์ โอ เอ แล้วมาไว้คุยแชทกับลูกค้าเนี่ย เขาจะรองรับในโหมดของการสร้างธุรกิจ ซึ่งมันมีหลายฟังก์ชันมากๆเลยนะคะ ที่จะเอื้ออำนวยในการสร้างธุรกิจของเรา และบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวรอให้มีลูกค้าเยอะๆก่อน ก็ค่อยใช้ก็ได้เลยค่ะพี่มิ้ม ถามว่าณจุดนั้นได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าเราจะเสียเวลาในการที่จะย้ายลูกค้าจากแชทของเราเนี่ยไปเข้าสู่แอป ไลน์ โอ เอ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วและเราต้องการที่จะเริ่มต้นสร้างธุรกิจก็ไปดาวน์โหลดเลยค่ะ คุยกับลูกค้าผ่านแชทตัว ไลน์ โอ เอ ฟังก์ชันของเขาอ่ะมัน support มากกว่านะคะ และที่สำคัญอะเบื้องต้นเลยนะคะ การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยมันใช้งานฟรีนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนอกจากว่าเรามีการ มียิง ad หรือซื้ออะไรเพิ่มเติม หรือมีการตกแต่งร้านใน ไลน์ โอ เอ ของเราอะค่ะ ดังนั้นนะคะก็ให้น้องๆเนี่ยไปดาวน์โหลดตัวแอป ไลน์ โอ เอ นะมาใช้งานกันได้เลย สัญลักษณ์ของเราเขานะคะ มันจะเป็นรูปตัว L นะคะ สีเขียวเนาะคล้ายๆ ไลน์ ปกติแต่ต่างกัน เดี๋ยวคลิปหน้าพี่มิ้มจะมาบอกเพิ่มนะคะ ว่าเขามีฟังก์ชันอะไรดี แล้วมันเจ๋งยังไงนะคะ มันมีลูกเล่นอะไรบ้าง ติดตามกันไว้คลิปหน้านะคะ